สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมคุณพ่อน้องปันผลครับ วันนี้ผมจะพาไปตรวจสอบ ที่สามารถทำอุณหภูมิได้ตรงตามที่เรากำหนดเนี่ย ก็ดีใจด้วยนะครับ เครื่องปรับอากาศของท่านเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาวัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ได้ครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะวัดกระแสไฟฟ้าเพื่อ make sure ว่าเครื่องปรับอากาศของท่านเนี่ย ยังทำงานได้ดีอยู่จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ครับ หลังจากที่เราคล้องตัวคลิปแอมแล้วเนี่ย ให้เราเปิดเครื่องปรับอากาศตั้งอุณหภูมิต่ำสุด และเปิดพัดลมเบอร์แรงสุดเหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะดูการใช้กระแสไฟฟ้าของเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้ เพื่อวิเคราะห์ครับ โดยจาก nameplate ของเครื่องางบอร์ดในและบอร์ดนอก อยู่ในย่าน AC นะครับ ซึ่งถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานปกติ ถ้าเราวัดเทียบระหว่างสัญญาณสื่อสารกับ neutral ค่าที่ได้จะสวิงไปมาอยู่ระหว่าง100กว่าโวลต์ตามภาพเลยครับ หลังจากนั้นให้เราปลดสายสัญญาณระหว่างบอร์ดในและบอร์ดนอกออกครับ ให้เราวัดค่าความต่างศักย์ terminal ที่ส่งสัญญาณจากบอร์ดในเทียบกับ neutral ถ้าค่าที่ได้อยู่ที่ 220 โวลต์ AC ถือว่าบอร์ดในทำงานได้ปกติครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะสังเกตว่าผมจะวัด ลายเทียบ neutral และช่องสัญญาณที่จะส่งไปบอร์ดนอกเทียบกับ neutral ให้ดูนะครับ ก็จะสรุปได้ว่า บอร์ดควบคุมของเครื่องปรับอากาศชุดนี้ทั้งบอร์ดในและบอร์ดนอกทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนรายละเอียดสำหรับการวิเคราะห์ ผมจะลงไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ